สวัสดีครับผม RAPBEER นะครับผมและตอนนี้เราอยู่ในเกม Unravel ตอนที่ 1 นะฮะ เป็นเกมpuzzle นะฮะน่ารักน่ารักของ EA ชอบ ผมชอบตั้งแต่งาน E3 แล้ว โอเค เราจะไป New Cavalry กันนะฮะ New Game <laughs> โอเค มุก5บาท10บาท มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอยากเล่นมานาน มี M นะฮะ เป็นหัวหน้าของ 007 นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน หยิบรูปมาดู หน้าเหมือน M เลย 007 ไปไหนครับป้า ไงครับ เข้าเกมมามันยังไม่มีออปชั่นให้ปรับอะไรเลยนะฮะ ดูรูป รูปไม่ตรงต้องจัดหน่อย หยิบตะกร้าไหมพรมขึ้นบ้าน เฮ้ย สีแดงหล่น ป้า ไหมพรมสีแดงร่วงไปแล้ว ขนาดนี้กิ้งมาใต้โต๊ะ แล้วก็นิ่งไป เฮ้ย มาแล้ว น่ารักอะ ชอบ เดินมาครับ ไม่รู้เรื่องรู้ราว ใสๆ เหมือนเด็กน้อยอ่ะ เฮ้ย บังคับได้ละ เอ็กกระโดด เฮ้ย อะไรอะ สไปเดอร์แมน <laughs> เอ๊ะ อ๋อ โอเค ไป ฮึบ เราต้องไปไหนเอ่ย เปิดหนังสือด้วยได้ด้วย ว้าว ต้องเลื่อนเปิดเองนะฮะ เลื่อนอนาล็อกซ้าย รูปเหรอ คือรูปอะไรวะ เลื่อนไปดูเรื่อยๆสิ เรามองไม่ชัดเลยอะ เหมือนรูปมันแตกๆ แล้วก็เบลอๆนะฮะ อ้าว หมดแล้ว โอเค ปิดแล้วกัน ไปต่อ ลง ฮึบ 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 ไหน เราจะเดินออกจากบ้านแล้วนะเนี่ย กระโดดข้าม อ๋อ กระโดดเกาะ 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 เอ้ย ได้ หล่น รูป ดูได้ด้วย ว้าว เป็นรูปเหมือนครอบครัวของเอ็มนะฮะ คุณยายเมื่อกี้ จริงๆไม่ได้ชื่อเอ็มหรอก ผมเรียกเอ็ม <laughs> อ้าว เหลือแต่คุณยาย ทำไม เราจะไปตามหาอะไรกัน แล้วเราเป็นใคร ซับไตเติลก็ยังไม่ขึ้นมาให้อ่านสักตัว เฮ้ย ออกจากบ้าน วู้ฮู้หนีเที่ยวหนียายเที่ยว วู้ฮู้โอ้โอ้โอ้ หนีเที่ยวหนีเที่ยว ยายบอกให้ไปเล่นนอกบ้าน เย่เย่โอ้ย ไปแล้ว หนียายดีกว่า ลุงก็หนียาย เอ้ย เอาติด ติดอะไรเนี่ย อ๋อ เราต้องใช้เชือกเพิ่มเหรอ ถ้าจะไปต่อ อาที่ฮึบ เอ้ย เอ้ย จะ เอาล่วง เอามาพันตัวเพิ่ม โอเค ไปต่อได้ละ ยูจำให้ อ๋อ ถ้าวิ่งมาจะกระโดดสูงขึ้นถึงจ้า โอบีแก๊ป อ๋อ กด B แก๊ปสิ่งของได้ โอเค ฮึบ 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 ไงเนี่ย อ๋อ ดึงได้ ดึงเชือกของเราได้ แล้วก็กระโดด กระโดด อ้าว แล้วกัน เอาใหม่ เอาใหม่ ดึงมาใหม่ แล้วก็ดึง ดึงตัวเองกลับขึ้นไป กระโดด กระโดด หนียายเที่ยว ไปแล้ว ORT เฮ้ยจ้ะ สไปเดอร์แมน โห นี่ใช่เลยเนี่ย ตัวสีแดงๆ <laughs> เราจะไปตามหาอะไรเอ่ย ว้าว อะไรอะ ความทรงจำของยายเหรอ ยายเคยทำอะไรอะ ตีกอล์ฟเหรอ อุ้ย ดูดเก็บมาด้วยเว้ย อ๋อ อ๋อ สิ่งของที่เป็นแบบนี้สามารถที่จะจำได้ เอ้ย สามารถที่จะปีนได้นะฮะ อ๋อ ปีนได้อย่างนี้เลย คือ ที่มันมีวิงวิงขึ้นมานี่นะฮะ สามารถปีนได้ แจมเลย สไปเดอร์แมน อู้ เฮ้ย ตก เอ้ย เกือบ มาพันหน่อย ปึ๊บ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  เป็นเหมือน checkpoint เฮ้ย สไปเดอร์แมน จะ อะไรเนี่ย อ๋อ พันปุ๊บแล้วก็จะเป็นเหมือน เชือกให้เราลงไปได้เหรอ ลงไปทำไม ไม่ลง มา มีให้มัดแล้วก็มัด อ๋อ มัดสองสิ่งแล้วก็ เฮ้ย กระโดดได้ งี้นี่เอง เหยียบเชือกตัวเองนะฮะ เฮ้ย นก โอเค พันไว้ก่อน แล้วก็มาตรงนี้ พัน นั่นแหละ กระโดด เยอะ อุ้ย หัวติดแอปเปิล เฮ้ย เฮ้ย แอปเปิล <laughs> อาชี ฮึบ อ๋อ ปีนขึ้นไป เอ้ย เล่นไม่ยาก ทีแรกผมนึกว่าจะ ทีแรกผมนึกว่าจะเล่นยากกว่านี้ ปีน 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 มัด โอเค แล้วเราก็ เวียงตัวไปตรงนู้น ฮึบ ปึ๊บ แล้วก็มัด ได้ละที่ยืน ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค checkpoint อ๋อ ดันอนาล็อกลงแล้วกด A เพื่อกระโดดลงนะฮะ ฮึบ โอเค Hold LT to use safety อ๋อ ปึ๊บ อย่างนี้ ลงแบบปลอดภัย แล้วจะปีนขึ้นมาทำไมครับต้นไม้เนี่ย เดินอ้อมไปก็ได้มั้ง เฮ้ย ไอ้นี่อยู่ข้างล่างแล้ว โดดลงไป ฮึบจ้ะ ถึงพื้นอย่างปลอดภัย โอเค checkpoint It mean you will start here with อ๋อ มันก็คือ checkpoint นั่นแหละนะฮะ เอ้ย อะไรเนี่ย ไม่รู้ มีให้มัด เราก็มัดไว้ก่อน เอ้ย เอา มีแอปเปิลหล่นมาด้วย จะกระโดดทำไมเล่า ไป ยังไม่ออกจากเขตบ้านเลยเนี่ย หนีเที่ยว หนีเที่ยว เอ้ย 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 น้ำ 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 เปียก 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 เงอเปียก จมน้ำ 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 จมน้ำแล้ว จมน้ำตาย ไม่โอเค ห้ามลงน้ำ Grab object แล้วจะลากแอปเปิลออกมาทำไม ไม่รู้ ลากมาก่อน มันมีเชือก เอ้ย ให้เรามัดตรงนี้ ฮึบ มัดไว้ แอปเปิลหล่นลงมา ลาก ไปนู่นกันแล้วกัน โอเค เมื่อกี้เราลงมาตรงนี้แล้วมันก็เปียกใช่ไหม ใหม่ทีนึง ฮึบจ้ะ เยอะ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 ปีนปีนปีน โอเค ทำไงดี อ๋อ เอาแอปเปิล เอาแอปเปิลมา ไปเอาแอปเปิลมา ฮึบ ลากมา ลาก ลาก ดันดีกว่า ดัน จ๋อม อีก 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 เอาไปอีก ยังไม่ปลอดภัย เสียงเกมนี้ก็ดังมาก แต่คุณผู้ชมอาจจะได้ยินแบบปกตินะ เพราะผมไปเบาเสียงให้ทีหลัง เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้ จะดันแอปเปิล ดันไป ฮึบ จะ เฮ้ย หล่นน้ำ โอเค กระโดด จมน้ำ จมน้ำอีกแล้ว โอ้ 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 ปีน ปีน ไอ้เหี้ยจมน้ำ โอเค รอบนี้กูรู้ละ กูต้องเอาแอปเปิลมาให้หมดทุกลูก เดี๋ยวเปิดน้ำทิ้งไว้ก่อน เปิดน้ำ สไปเดอร์แมน เอาใหม่ เอาใหม่ สไปเดอร์แมน ดึงไม่ถึง โอเค ดึงถึงละ เฮ้ย มันยังไม่หล่นเลย ฮึบ ดึง โอเค ไป เดี๋ยวแอปเปิล แอปเปิลจ้า เฮ้ยจะเฮ้ยระวังหล่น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  ไปเอาอีกลูกหนึ่งเพื่อความปลอดภัย เฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดดถึงยังวะ เดี๋ยวเพื่อความชัวร์ผมจะไปเอามาอีกลูกหนึ่ง <laughs> โอเค เฮ้ยจะ เฮ้ยเฮ้ยหล่นโอเคไปได้ไปได้ไปได้เกาะเรียบร้อยผ่านแล้วเว้ยวู้ฮู้ อะไรเนี่ย อ๋อถ้าติดกดอันนี้เพื่ออ๋ออย่าถ้าติดกดล่างค้างไว้เพื่อ reset นะฮะถ้าแบบว่าเราไปติดตรงไหนแล้ว เราออกไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนก หนีเที่ยวอ้าว เรามาอยู่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเรายังอยู่ในเขตบ้านอยู่เลยเนี่ย เกาะเอ้ยเดี๋ยว ต้องนี่สไปเดอร์แมน อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องโดดเกาะขึ้นข้างบนก่อนแล้วดึง ฮึบอ๋อ โอเคไปต่อได้เฮ้ยจ้ะ มีผีเสื้อด้วยว้าว เกาะสไปเดอร์แมนเอ้ยรถ เมยไปทางนี้ก็ได้ อ๋อเราเริ่มเหนื่อยแล้วครับไหมพรมหมดเอาใหม่เอาใหม่กลับ มีงี้ด้วยเว้ย กลับก่อน โอเค เฮ้ยเฮ้ยอะ เฮ้ยอะ ไอ้พรมหมดแล้ว ไปต่อไม่ได้โอเคกลับก่อน เราต้องไปหาไหมพรมก่อน โอเคเฮ้ยเจ้า น่าจะไปหาไหมพรมจากไหนวะ นี่ไงเจอแล้วโอ้โห เข้าไม่ได้เข้า โอเคเราต้องดึง นี่ลงมา แหมมาตัดดอกไม้ของคุณยายอีก ได้ไหมพรมแล้วเว้ยลุย ก็ โดดเรียนโดดเรียนโดดเรียน เฮ้ยไหมพรมอีกแล้ว ข้างล่างมีอะไรอ่ะ อยากรู้อยากรู้เห็นแวบๆไม่ลอดสายตาและเบียร์หรอกเว้ย คือ อะไรไม่รู้ <laughs> โอเคไต่กลับขึ้นไปไต่เชือกตัวเองนี่แหละ โดดเก็บไหมพรม ครับโอเคเพิ่มเลือดสไลด์ อะไรอะจักรยานจักรยาน เอาจักรยาน อ๋อจะออกจากบ้านเราต้องมียานพาหนะใช่ ทำถูกแล้ว เหยียบเหยียบเหยียบโดนเหยียบโดนเหยียบอ๋อยัง ฮึบปีน โอเค เปิดประตูเฮ้ย เย็ดโดไม่คิดว่าจะได้ขับรถในเกมนี้ไปเร็ววู้ฮู้ ขี่จักรยานไปนี่แหละ ชนชนเออหน้ากระแทกไหมพรมหมด เก็บ โอ้ย โอเคดูเหมือนว่ามันจะให้ไปข้างบนแต่ว่าผมขอมาทางนี้ก่อนแล้วกันสำรวจสำรวจนี่ไงมีของด้วย อยากขึ้นน่ะขึ้นยังไง ขึ้นไม่ได้โอเคกลับ อึ๊บ ไปเกาะปีน เดี๋ยว โหนโหนโหน โหฮีโฮเกาะ สไปเดอร์แมน อีกอันนึงกระโดดเลยฮึบ ไม่มีที่ผูกอะแถวเนี้ยอยากเก็บไอ้อันข้างล่างอะ โอ้อดเลย อ้าวเชียทางตัน ทางตัน ทางตัน ชิบหายแล้ว ลงก็ได้ เอาใหม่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 กลับขึ้นไปใหม่ผมน่าจะพลาดอะไรบางอย่างปีน ฮึบเกาะ ฮึบเกาะโอเค เวียงตัว เกาะ นู่นอีกอันนู่นอีกอัน เฮ้ยเกาะ อ๋อมันต้องมาตรงนี้เลยปะโท นี่ต้องมาตรงนี้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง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  ผมนึกอะไรออกแล้ว เอาเชือกตันแค่นี้โอเค ตันแค่นี้ก็แค่นี้ ก็โดดไปเลยฮึบโอเคถึงพอดี เฮ้ยความทรงจำคุณยายแล้ว อะไรอะตอนเด็กๆยายเคยมานั่งเล่นบ้านต้นไม้นะฮะ เก็บ เอ้ย เอ้ยมีไหมพรมอยู่ตรงนี้ต้องเก็บต้องเก็บ เก็บไงอะ อ๋อดึง เก็บ ไปต่ออึบจ้า โดดเรียน เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูเหยียบเลยเฮ้ยเอ้ยทับทับทับระวัง โอเค อะไรอะ ดึงดึง อ๋อดึงไม่ได้เราต้องกระโดดผูก และข้างบน ฮึบเกาะก่อนปีนขึ้นไปผูกเชือก เอาละโดดได้แล้ว ว่าแต่โดดไปไหน เฮ้ยผมว่าไม่น่าใช่โดดน่าจะให้ดันไอ้นี่ไป มันมี object มาให้อย่างนี้ น่าจะใช่ ไปดันไปอักษร B อักษร B คืออักษรที่หล่อที่สุดนะฮะเพราะมันคืออักษรเบียร์นั่นเอง โอ้ยโอ้ยหัวทิ่ม เดินไป เฮ้ยตัวอะไรอะ เอ้ยตัวอะไรอะมาแล้วอ่ะ งือตัวอะไรวะ หัวแตก ไป นี่มัน อุ้ย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ขึ้นไม่ได้อ่ะ อ๋อรู้แล้วอ่ะ โอ้ยดันก่อน ฮึบแล้วก็ดันอันนี้มาวางไว้นั่นแหละ ดีนะเราดันมาจะได้ไม่เสียเวลามาก ไปแล้วลูก กระโดดเกาะโอ้ยนึกว่าจะหล่นซะแล้วมีนกด้วย ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าไม่มีปีนปีน <coughs> แล้วก็โดดไปเลยเกาะ ข้างล่างมีให้เรามัดด้วยเจะ ลงพื้นยังปลอดภัยอ้าวขึ้นไม่ได้ เราจะให้ปีนขึ้นไปข้างบนทำไมเนี่ย เอ้ยไม่น่าเลย เอาใหม่เอาใหม่ ค่อยๆโหน นี่แหละ โดดอ้าว อะไรวะ เดี๋ยวเริ่มงง อ๋อกูจะกลับงงทำไมแล้วปีนกลับขึ้นไป <laughs> ลืมไปว่าตัวเองมีเชือก ปีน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  ปีนดิปีน แล้วก็กระโดด อ๋อคือมันกระโดดไม่ถึง แล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ย ฮะ กูจะทำไงเนี่ย เหวี่ยงตัวไปจะถึงไหมวะต้องลองต้องลอง เอาไหมเอาไหมเอาไหม กลับ แล้วก็พุ่งทะยานเอ้ยเกาะโอเค ไปแล้วเข้ามาที่ เหมือนจะเป็นโรงเพาะชำ โอเคดึง ไม่ใช่ดึงนี่หว่ามัดโอเค มัดอีกทีหนึ่ง ปั๊บ แล้วก็น่าจะต้องดันไอ้นี่ออกมา โอเคดึง กล่อง ไงต่อ เฮ้ยลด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  เอ้ยดันกลับขึ้นไป ฮึบ โอเคเราต้องขึ้นมามัดตรงนี้ก่อน มัด แล้วก็ลงมา เราก็จะได้ทางยาวโอเคมาดึงกล่องมา ดึงมาก่อนใช้ทำอะไรยังไม่รู้ อึบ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  ทำอะไรวะ อ๋อเอามาต่อขานิดนึงเหรอ เฮ้ยนั่นอะไร เหรียญเก็บเหรียญ โอเค ฮึบ ฮึบเกาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตูดกระแทกเลยอุ้ยอุ้ยเชี่ยตกใจ <laughs> พังพังสะดุ้งเฮ้ยเฮ้ยกระเด็นกระเด็น ไม่จ๋อม อ๋อ เป็นไง โอ้ยังอยู่ดีนะ โอเค เดินมา เก็บเหรียญ เหรียญที่เป็นไหมพรมซะด้วย ได้แล้ว ปลดล็อก achievement ด้วย อ๋อ เอากลับมาหายาย เอามาแปะให้ยาย แล้วก็ความทรงจำที่เราดูดมา ปล่อยปุ๊บ เข้าไปในสมุดใช่ไหม เฮ้ย เจ๋ง เปิดสมุดดู อ้าว มีอะไรเขียนไว้แล้วเว้ย แต่อ่านไม่ออก มันเป็นภาษาเขียน อ๋อ เป็นความทรงจำของยายนั่นเอง อ๋อ <laughs> ใครเนี่ย ตาเหรอ ปีนต้นไม้ อ๋อ มีบ้านต้นไม้ ว้าว อ้าว จบซะแล้ว อ๋อ อันนี้คือน่าจะเป็นด่านต่อไป โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ